ว้าวว้าว
เดี๋ยวจะมีคน
ทดสอบทดสอบ
อ่ะ
คอมเมนต์ว่าไอ้ไก่ไอ้ไก่
โลไอเกเกฮัลโหลสวัสดีครับอีลาโซดาป๊อปยูโน่ไอแคตี
เออเช็คไลฟ์หน่อยเช็คไลฟ์ใน TikTok กับเอ่อ YouTube หน่อยครับ
เดี๋ยวเช็คใน YouTube ให้เดี๋ยวเช็คใน YouTube ให้
ผมขุดขุดจนจะพังแล้วนี่ ของเต็มตัวมาแล้วโอ้ยไม่เจอเลย
Terminal TerminalTH ฮัลโหลฮัลโหลใครเกใครเก
เฮ้ยอย่า <laughs> โหดโหดโหดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีเลยประมาณสองสามวิ
เราเขียนผิดว่ะแต่ช่างมัน
โหดโอ้ย
แหลกจังวะ
สวยแล้วเสียงโหด
ฮะ
ฮัลโหล
ว่าว่า
ไม่มันไม่เด้งวะ
เป็นเชน
ทำไมไม่มีชื่อผมวะ
แป๊บนึงนะ ไม่รู้เหมือนกัน
เชนนะคะอืม
ทำไมได้ยินเสียงซอมบี้วะ
โอ้เสียใจ
ว่าว่ารู้ซอมบี้
ใจเพราะกูเป็นเกย์
ว่า โหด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 
พี่ดอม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 มาตาพอพอพอเฮียพอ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 เถอะพอเถอะพอพอพอเฮียพอพอพอ
ให้ มันดู
พอเถอะพอเถอะพอพอพอเฮีย
ให้มันดู
พอเถอะพอเถอะ
โหด
ระเบิด
โหด
ระเบิด
โหด โหด
Let me show you how to set up a multi-chat when you're multi-streaming.
พ อพอเหอะพอเหอะ
Chat includes tickets on their product. I don't see a man download for everyone for later
เฮ้ยใครใครที่เข้าวัน นี้ยังไม่ยังไม่เห็นเลยเข้า
things, and then
เลย
so you can see that I've connected my Twitch account.
ใช่ละ
So after, you'll be able to go to the dash, whatever other platform running whenever you're streaming,
แปลว่าขอบ ใช่ไหมนาย
running whenever you're streaming. But essentially this right here is gonna be our multi-chat. So now if we want to import this into O B S Studio and Streamlabs, we need to go to the doc section, and then we're gonna click on
โอ้เห็นแล้วเสียว เลย เห็นแล้วฟังก็เสียวเลย
โหด โหด
Stream Chat, which is gonna copy that link to our clipboard.
ไม่ไหวไม่ ไหว
So now we need to import it into O B S first, and I'll show you Streamlabs right after.
โหด
For O B S users, you're gonna go to the top where it says docs, and then we're gonna do
โย stop stop เดี๋ยวนี้ หยุ
อะไรอ่
custom browser docs, and
ด
ะ
we're just gonna call this multi-chat, and then the U R L, we're gonna
เสียงนี้นะ
หยุด
copy paste that U R L link and then hit apply. And then now we have our
เอ้ย
เสียง นึกถึงพี่ป๊อปสยาม
multi-chat here, which you can just drag and dock somewhere else.
เลย
And then if you're on yes, you can just
โหด
โอ้ยใครเข้า มาวะ
hit close. Streamlabs is already done.
อย่าเข้ามานะออกไป
And then now we can test it.
เลย
We can go to Twitch, for example.
เอ้ย ผมเองผมเอง
I'll hit test, and so it'll send a message from the Twitch chat there.
โอ้
And then I can
พี่นกครับ
ใครกินอาหาร
test it from Kick. I'll do test. And then once you
พี่พิมพ์ว่าดีครับอ่ะ
เอ้ยใครอย่าอย่ากดตดสินะคะพี่ชาย
ว้าวว้าว
โอ้ยบอกว่าอย่าตด
หยุด <laughs> ไอไก่ย่างหยุด ฆ่ามันเลย
อยากโดนมิวไหมอยากโดนมิวไหม
นายนายอยากโดนนิ้วนิ้วไหมนายอยากโดนนิ้วนิ้วนิ้วเออนายอยากโดนนิวเคลียร์โหดอะไรวะ
สงสัยไม่อยากโดน
โอ้สมอง
ป้าเปิดนิวเคลียร์ให้ฟังเลย
อะไร โอ้ มองไป ตอนนี้ประมาณหก
ลันมีมิลันมีซอนยอน
หก
เดี๋ยวโซซิกบี
อะไรวะ
ทีวีที
ดีสกีบีดีทอเลทอเลทอเล
วีซีซี
สมองโอ้
เกดัส ว่าอะไรมาก
นันมีนันมีซอนซอน
โคตรบัวขาวนะบัวขาวประโคบูชาไหนไหนโหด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 
เ
เดี๋ยวเข้ามาวะพวกกันออกเกมทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
เหนื่อยผมเบื่อ
โหด
ทำนานแล้วผมเบื่อโคตรเลย
น่าเบื่อนะนะต้องไปเล่นฟรี
ส่ง เราทำการส่งใจส้มไปแล้ว
ใช่ไหมพี่หน่วย
ไหนไลฟ์ฟีดไลฟ์ฟีดเลย
ไว้ทำไม อุ้ยอุ้ยของครับพี่ชายที่ส่งใจให้
ดีที่สุด
ผมเป็นแค่เด็กตาดำๆครับพี่
เด็กเออเออ
แต่เราว่านายน่าจะตา
ตาขาว
แล้วตาดำ
เด็กตาขาวขาว
ไม่เราว่านายน่าจะ
ส่งใจส้มมีมีเพชรไหมมีเพชร
มีครับมีครับเดี๋ยวผมให้เลยเดี๋ยวผมให้จากไหนเลย ใน Free Fire
โหด โหด
เอาไหมพี่ รู้ว่าพี่ไม่
เอาเอา
โหด ว้าวว้าว
ชุดเกราะเพชานสีฟ้า
โหด
เอาไว้เพชรพอ
สวัสดีครับผู้
สวัสดี
นะสวัสดีครับเราจะมาพูด
ใครที่เข้ามาขอให้เป็นเกย์
เอ้ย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 ทุกคนออกแล้วครับเดี๋ยวเป็น เกย์
sorry bro sorry ไม่ไลฟ์แล้วได้ไหมไม่อยากไลฟ์ YouTube อ่ะ
เรื่องไรขี้เกียจเหมือนกัน
เงียบเงียบเกิน YouTube อะ
เกย์
YouTube เงียบเกิน
นายเราเชื่อได้ว่ามันจะมีคนชื่อว่ามาม่าเข้า
เด็กมาเด็กมาเด็กมา เดี๋ยว